โ้โถทำไมจึงเป็นอย่างนี้อัศจรรย์นะอัศจรรย์เราเกินคาดเกินหมายเพราะเราไม่เคยเห็นเรามีหนักแน่นต่อพี่น้องต่งหลายเกี่ยวเรื่องการภาวนานะหลักพุทธศาสานาอยู่ที่ภาวนานะหลักพุทธศาสนาที่แน่นหนามันคงในหัวใจชาวพุทธเราจะฝังลงที่ภาวนานังที่อธิบายเมื่อวานนี้แล้วเรื่องภาวนานี้สามารถที่จะ ระต,ตุ้นเตือนความดีทั้งหลายซึ่งเราบำเพ็ญไปให้หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นเพราะด้านจิตกัภาวนาการภาวนาทำลงไปนี่มันไม่ได้เหมือนธรรมดานะบางลายเกิดเร็วบางรายเกิดช้าก็เหมือนเราขุดนน้าตาน้ํามันอยู่ตื้นหรืออยู่ลึกเข้าใจไหมละ่ะบางรายมันอยู่ตื้นมันก็ถึงเร็วปุ๊บปรากฏผู้ที่ลึกกว่าน,นั้นไปมันก็ค่อยถึงแต่ยังไงมันต้องถึงน้ําเข้าใจไหมน้ําที่ขุนลงไปต้องถึงละ่ะ มีลึกมีตื่นเท่านั้นมันต้องถึงน้าอันนี้ความดีมีอยู่อเราจะขุดขนาดไหนขุดทุกวันทุกวัน,ท,วน,ท,วนทุกเวลามันจะมีปรากฏขึ้นมาอ๋เรื่องปรากฏทางอาชจัริย์ในจิตใจนี่หลวงตาเคยได้พูดอี่พี่น้องหลายฝั่งแล้วสามผลที่บวชมาในศาสนากําลังเรียนหนังสืออยู่นั่นเจ็ 7, เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี เราก็ทำสเปสปาไปตามภาษาของเราที่ที่สนใจภาวนานั่นเองล่ะทไปจะเราชอบพุโทพโธมีแต่พุโทโธพุทโธพอวแล้วก็ถาม่มนพรรูท่านอยากภาวนาใช่ภาวนาอย่างไงเออเอาพุโทโธนะเราก็เราก็ภาวนาพุโทโธแหละมันว่างนั้นนะแล้วก็เอาไปทําภาวนาพอพออยู่จากเียนแล้วก็ไปทําภาวนา จะเดินจงกรมหรือจะนั่งภาวนาสละเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอย่างนั้นนี่หมายถึงในขั้นต้นการเรียนนะเวลามันหมุนเข้ากับการเรียนจริงๆอันนี้ก็ต้องลดลงการการภาวนานะคือเวลาหมุนทางการเรียนหนักเข้าหนักเข้าจริงจริจะเข้าได้เข็าเมมันก็ต้องพักทางนี้หมุนทางนั้นมากเลยแล้วทำมาสามปี <c oughs> ปีแรกเนี่ยแปลกระลาอยัน ก็ภาวนาพุทโธพุทโธนะเาภาวนาพุทโธพุทโธไปวันไหนก็ทําไปมันก็ไม่รู้ไม่เห็นอย่างนั้นก็ทําไปถึงเวลานอนก็นอนะบทวันเวลามันจะเป็นนั่นเห็นเป็นอย่างนั้นนะจิตดวงเก่านั่นแหละคนคนเก่านั่นแหละที่ทำบาวนาแต่วันนั้นมันเปลี่ยนอย่างนั้นเพราะวนาไปภพราวนาไปจิตเหมือนก็ว่ามันติดกันมันติดติดตามกันเรื่อยเรื่อยเลยน่นี่ จิตเหมือนเราตากแขไว้เนี่ยทีนี้จิตเวลามันจะรวมเหมือนเราจับจอมแผลดึงตีนแผลมันก็หดเข้ามาหดเข้ามากิิยาของตีนแผลหดเข้ามาได้แก่กระแสะของจิตมันหดเข้ามาหดเข้ามาหาพุโทโธพุธโทโธคือจอมแผลเข้าใจไหมจิตมันค่อยหดเข้ามาที่กิยาของการหดของจิตนั้นมันทําให้เราสนใจติดตามอีกพุโทโธถี่ยิบท่านนั้นหดเข้ามาที่ถียถ่ยบิบถีบ เข้ามาถึงจอมแหรเรียกว่าจอมแหเราดึงเข้ามาแล้วมันมันก็เป็นกองแหใช่ไหมล่ะเมื่อมันรวมต,ตีนมันเข้ามาหมดแล้วมันก็เป็นกองแหอันนี้เวลารวมกระแสเข้ามาแล้วมันก็เป็นกองผู้รู้พอมาถึงนั้นแล้วรู้เกึกเท่าน,นั้นนะโธมันขาดสะบั้นไปหมดเลยโอ้โถ่ทำไมจึงเป็นอย่างนี้อัจจฉันอัจจฉันเราเกินคาดเกินหมายเพราะเราไม่เคยเห็น ทำไมจึงเป็นอัศจรรย์ไอความอัศจรรย์นี้แหละมันเป็นกระตุกความแปลกประหลาดอัศจรรย์อันหนึ่งนะที่มันเป็นอยู่ในจิตนให้ให้เคลื่อนไหวเพราะเพราะมันไม่เคยเห็นนีนะโอ้ว่ะจะไม่ไปี่ว่ะม,มันโฮ้ยพูดอะไรก็พูดไม่ถูกนะที่นี่ก็เหมือน,อนว่าแม่น้ำมหาสมุทรนั่นนะกว้างแสนกว้างมันมีเกาะอยู่เล็ก,เลก,เลกๆเกาะหนึ่งนะ อน,น,นอกนั้นเป็นมหาสมุทรกว้างขวางสุดสายตาแต่จุดที่ที่จิตรวมเนี่ยนี่แหละเป็นเป็นเกาะนะหยุดอยู่เนี่ยอันเนี้ยอัศจรรย์อยู่ตรงนี้นะขาดไปหมดเลยนอกนั้นขาดหมดทาไมเป็นอย่างนี้จตดละมันอัศจรรย์ไม่นานนะแต่มันก็ได้เป็นพยานวะเยอ เขารวงเข้าไปไอความวัศจรันนั่นแหละมันไปกระตุกอันนี้นะเลยอันนี้เลยเคลื่อนออกมาที่เอาจะทําอย่างเก่ามันไม่ได้เลยนาน <c oughs> วันนั้นทั้งวันนะเรียนหนังสือีิจิตมาอยู่ไหนอยู่กับภาวนาเห็นไหมมันไปนเองของมันนะมันติดอยู่นั่นแหละทั้งวันนะถึงเป็นไปแล้วผ่านไปแล้วก็ตามนะแต่อารมณ์ที่อันหนึ่งมันไม่ผ่านหรือมันติดอยู่นั่นนะมัน มันดื่มดำมันอะไรพูดไม่ถูกเรียนหนังสือก็เรียนวนกันอยู่กับอะไรแหละวันหลังจะเอาใหญ่ฟาดบันหลังมาเลยเรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไปเรื่อยแล้วชี้เสียดเนา้ช่าหมวมนเถอะว่าปล่อยตามเรื่องคือเราไม่ไปยึดสัญญาอดีตที่เป็นมาแล้วนั่นมันยึดอยู่นมันก็ไม่รวมมันเป็นสัญญาอยู่ข้างนอกที่พอปล่อยแล้วอะไรช่างหัวมนเถอะว่าทำตามภาษีภาษาที่มันก็ปล่อยเอาลงข้างนอกมาเลยเป็นอีกเป็นอีกกรแบบเก่าเนาะ วันหลังขยับอีกก็เป็นบ้าอีกเหมือนเ่าน,านี่รวมแล้วสามผลเราเรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีภาวนาเพราะเราภาวน,นาอยู่ตลอดไม่ให้ใครละซามนะมันนักเป็นอยู่ในใจแหละเรื่องที่จะพูดเรื่องภาวน,นาให้เพื่อนฝูงฟังไม่มีเลยนะเราเขามาเป็นลิงก็ลิงด้วยกันกิริยาท่าทางอะไรพูดลิงของพระบางอันเนนะักกิริยาของพระที่ใช้หยอกเล่นกันอะไรพูดอะไรเป็นเหมือนลิง แต่มันลิงของพระตอนแรกไม่ได้ลีงแบบคารวาเข้าใจไหมเป็นกียาหยอกเล่นของพระเขาเล่นยังไงเราก็เล่นของเขาได้สบายๆเรื่องภาวนาไม่ให้รู้เลยนะไม่ให้รู้เลยบางทีเข้าอยู่ในห้องนเงนียบๆทำอะไรม,มูเพื่องมาหายหาอย่างนั้นถามกันนะทำไม <c oughs> คนมันตายไป็นนั้นต้องมีเวลานั่งเวลานอนบางสินั่นเวลานั่งนั่นแต่เอาสองอย่าง มันต้องมีเวลานั่งเวลานอนบ้างคือันอัน,อนเอาจริง,รงคืนนั่งภาวนาไม่บอกอันนี้นั่นนั่นแหะที่เรื่องอัศจรรย์เราเห็นอานนี้นะได้ออกมาพูดใ้พี่น้องหลายฝั่งเรียนหนังสือยี่เจ็ดปีเป็นสามผลอัศจรรย์ทุกครั้งทีเดียวนะวันนั้นทั้งวันจิตมันจะไม่ไปไหนเลยเมันจะหมุนอยู่กับอันนี้อัศจรรย์นี่ละดื่มดำอยู่ตลอดเวลานี่แหละมันแปลกประหลาดนะหินเนี่ย ยิ่งมันค่อยเป็นขึ้นไปเองไปทีนี้การทําคุณงามความดีการระวังเนื้อระวังตัวมันจะค่อยเป็นของมันไปเองนะตัวนี่ตัวจิตตัวคอยเตือนเราจะทําอะไรอะไรไม่ดีไม่งามอันนี้จะเตือนจะเตือนมันจะเป็นเองมันเป็นใครก็รู้เองแหละนะพอจิตมันเกี่ยวข้องกับภาวนาเข้ามีความสงบเย็นใจเข้ามากมันจะได้หลักธรรมมันนึงเขามาเป็นเบกข้ามล้อหรือเป็นทันเล่นหรือเป็นเราอยู่ในนั้นเสร็จนะอะไรที่จะหมุนไปทางทั่วยิ่ มันเหมือนกับเหยียบเบรกเหยียบเบรกอย่างนั้นเนี่ยมันเตือนเตือนนี่แหละการภาวนาเป็นของสําคัญมากนะอื <c oughs> เราเคยทํามาแล้วที่พูดใหี่พี่น้องหลายฝั่งนี่เพื่อให้เป็นคติเครื่องเตือนใจเวลาหนักเข้าหนักเข้าที่นี่อะไรอยู่กับหัวใจนี่หมดจะผิดถูกชั่วดีอะไรมันจะเตือนอยู่ในนี้เตือนอยู่ในนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยทำมาละเอียดในจิตจิตละเอียดเราเข้าไปเท่าไรเ่าไอันนี้ยิ่งละเอียดเตือนเรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่นธรนว่าทําเกิดเข้าใจไหม ทำมีในใจถ้าเป็นเรื่องของบาปผู้ที่สร้างแต่บาปมีจนจะบาป,ะบาปละลากไปเตือนไปเรื่อยเตือนลากไปเรื่อยเตือนไปเรื่อยใช่ไหมผู้ชอบทาบาปทีนี้ผู้ทําคุณงามความดีทําบุญมีการภาวนานอันนี้เตือนทางด้านธรรมะผิดถูกช่วดีแลวคอยเตือนคอยเตือนเสมอไปเรื่อยอยู่นะ <c oughs> เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครมาบอกหรกหากเป็นขึ้นใ,นใจตัวเองหากรู้ในตัวเองอยู่แหละนี่เรียกว่าทําเกิด ทาอยู่กับใจเวลาโอกาสของธรรมที่จะเกิดได้เกิดทั้งนั้นแหละเวลาโอกาสของกิเลสเกิดเกิดตลอดเวลาเช่นเดียวกันทางไหนมีกําลังมากทางนั้นจะหนักเข้าไปเรื่อยๆเลยอย่างที่กิเลสมันมีหนามากอยู่ในหัวใจเรามี่ต่กิเลสวันยังคําตั้งแต่ตื่นนอนชิดต่เรื่องกิเลสการดูการเห็นการได้ยินได้ฟังีมต่เรื่องกิเลสทางนั้นเป็นอัตโนมัติของมันนะอืมนี้เวลาหมุนทางด้านธรรมะ ทีแรกก็ถูถ่ายไปมาหลายครั้งหลายผลมันก็ค่อยมีต้นทุนเข้ามามต่อไปทาก็มีกําลังมีกําลังเลยหมุนไปเป็นอัตโนมัติได้เหมือนกันเลย <c oughs> เวลาทําหนักเข้อใจแล้วเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน <c oughs> คือแก้กิเลสทําแก้กิเลสโดยอัตโนมตัติเหมือนกิเลสผูกมัดสว์โลกเป็นอัตโนมตัติเหมือนกันหมดอันนี้นะแต่โลกไม่รู้เวลาทำอันนี้แล้วมันถึงได้เอามาเทียบกันปับ๊บโอ้เป็นอย่างนี้เอง เวลากิเลสผูกมัดสารโลกนี่ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันเราไม่ต้องไม่ได้คิดแล้วว่ากิเลสพาคิดอย่างนั้นพาปรุงอย่างนี้เป็นอัตโนมัติไม่เคยคิดหากเป็นในตัวของมันเองทีนี้เวลาธรรมะเข้ามาเข้ามาเข้ามาถึงขั้นอัตโนมัติแล้วธรรมะก็เป็นอีกอย่างอ๋อธรรมะแก้กิเลสนี่ก็แก้อัตโนมัติเหมือนกันกับกิเลสผูกมัดสารโลกบอกเองในตัวไม่ต้องไปถามใครทีนี้อยู่ที่ไหนก็เป็นแต่วิธีแก้กิเลสแก้กิเลสตลอดตลอดเลย นี่เรียกว่าอาถรมัิคือไม่ต้องบังคับบัญชาหักไปอยู่ในนั้นหมุนอยู่นั้นพีคลายออกพีคลายออกแก้ออกแก้ออกแก้ออกแต่ก่อนมีจะมัดเข้ามัดเข้าเรื่องเิเลสมีจ่มัดเข้านี่พอทรมามีกําลังแล้วรรมานี่คี้ขายออกพีคขายออกเบิกออกเบิกออกพุ่งออกพุ่งออกเลยนั่นนี่ก็เคยพูดจะฟังแล้วตั้งตั้งแต่สติปัญญาธรรมะจนกระทั่งถึงมหาสติมหาปัญญาเชื่อมโยงถึงกัน มาติมาป,ปัญญานี่มันซึมซาบเลยเดียวนะระยะขนาดนั้น่ะซึมไปเลยผมจึงพูดพูดพูดไม่ถูกนะแต่ความเป็นไม่สงสัยใครเป็นเขาก็รู้เองนั่นมันซึมซาบนี่แหละถ้าจิตเปอย่างนั้นแล้วเรียกว่าทางที่หลุดพ้นจากทุกนี้เบิกกว้างออกว้างออกกว้างอางอกทุกเหมือนกับเสือโคร่งเสือดาวมหาภัยอันตรายวิ่งติดตาม ไอ้ธรรมะลากออกลากออกให้พ้นอันนี้เขาใจมันมีน้าหนักอย่างเดียวกันพากันพิจารณานะเรื่องภาวนาสําคัญมากนะพุทธศาสนาเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครสอนภาวนาท,ทั้งที่พระไกรพิโดกสอนื่องภาวนามากต่อมากนะผู้ไปเรียนมันไม่สนใจภาวนาก็เลยไม่เอาภาวนามาพูดอเอาแต่ชั้นแต่ภูมิไปมาพูดก็เสียเลยเป็นที่เล็กไปหมดจ้ะาละวันนี้พูดอย่างไรนะ ทางจำอาแ่วันนี้ให้ก่อน